อืม
ครับ อู้แซ่บแบบเลย
อืม อุ๊ยเจ้าบอกว่าสิใส่อีหยังก็ ป
ใช่วะ
ู
เออลืม
อ่า ก็ยาดอกรอบหน้ากันเนาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาพี่น้องครับมื้อนี้น้องแมมแกงหน่อไม้สู้กินพี่น้อง แซ่บบ่แซ่บไปเบิ่งกันพี่น้อง
อืมเอาซิมให้ให้ซิมก่อนให้ซิมก่อน
แซ่บบ่มึงนะอู้ยพี่น้องเบิ่ง
อืม อื
เห็ดพี่น้องเห็ดฟาง
ม
อือหือ
เป็นอะไรเป็นอะไร
ครับ
แซ่บบ่
อืม
อืมแกงหน่อไม้ ทางบ้าน
โอ้ยแซ่บพี่น้อง
แม่มสี
มาเด้อครับมาเด้อ
สูตรนี่ แซ่บเนาะ
ครับ
บ่ได้ย่องเจ้าของเด้ไปทางใดก็ว่าเขาเจ้าว่าแกงหน่อไม้แซ่บแซ่บแม่มสี
นั่นบ่ อืมแซ่บบ่
แซ่บบ่อืมเอามา อืมฮ้อนๆเนาะ เอา
อืม
เห็ดนะจ๊ะ
กินข้าวแจ่วบ่ไม่แจ่วเด้อ
มีแจ่วบ่
นึกดูอย่างเนี้ย
อื
ขันอยากวะ
ม มีแห้ง
อืมพี่น้องมึงอืม
มีแห้งเนาะ
กินละ
อืม
สดเลย อืม อืม
อืม เป็นไง
ฮ้อน
<laughs> ระวังปากพองเด้อ
อืม
<laughs> มีลูกโดดทำไรอ่ะ อืม
ครับ อู้แซ่บแบบเลย
อืม
อันนี้สูตรของนครพนม
อืม นครพนม ชาวอุเทนนะ
อืม
แซ่บป่ะอืม
อืม
แกงแกงเป็นหม้อเลยจ้ะ แกงสู้แม่อันพี่นุ้ยกินน้ำ
อืม
มาอยู่เฮือนเพิ่นซื่อๆนะ
หมอว่าไงนึง
ผักนี่ก็ไปเก็บเอาอยู่ในสวนเพิ่นเด้นี่ ป๊าดบ้านเป็นตาอยู่คัก มีครบทุกอย่าง
ผู้ใดอยากเบิ่ง วิธีทำไปเบิ่งในช่องน้องแหม่มเด้อพี่น้อง แหม่มซีมากินมากเลาะ เบิ่งในช่องน้องเลยเลยวิธีวิธีทำ
อืม เราสิปักวิธีเฮ็ดไว้ให้เบิ่ง ว่าเฮ็ดคือกันบ่
อืมหอม
เอาบ่ อืม
ได้การแล้วแม่นเนาะ
อืม
ขาดแต่ตำหง
แม่นอยู่ ช่วยจังหน่อยตำบักหุ่งให้กินเลยเด้อ
อืม
อืม
น้องแหม่มทำเองทุกขั้นตอนนะครับ
อืม
เป็นแม่
ถูกใจทั้งบ้านนี้บ่
เป็นแม่บ้านสีเดือนอยู่ตัวนี้
แม่นบ่ พอได้เนาะพอได้
ครับ
อืม อืมลูกโดด อืมเสียงสดไหม
อืม แม่
อืม
ครับ
อืม
ลูกโดด
ถึกใจบ่ไอ้ถึกใจบ่
ถึกใจลูกโดดของแท้
อืม เป็นแต่ให้อยู่น้ำดนมันบ่แบบนี้
อืม
<laughs>
ผมมันมักกินอาหารอีสานพี่น้อง
อืมมาครับ กบเขียดก็กินเด้อ
อืม
อืม ถ้าอยากให้นัวอีกจังหน่อยมีมีปลาก็ใส่ปลาได้ ปลาดุกปลาหยัง
ปลาแห้งบ่
ปลาดุกก็ได้ อุ๊ยเจ้าบอกว่าสิใส่อีหยังก็ ป
แห้งวะ
ู
เออลืม
อ่า ไม่ยากดอกรอบหน้าก็เนาะ
อืม
อืม อืม
อืม
จ้ะ อืมเสียงสดไอ้น้อง
อืม
แข่งกันสด ค่อยกินมาแบบนี้ <laughs>
บ้านเออบ้านไอเอิญเขาจาน
อืม อืม ใจ ไม่แห้งนะกินแกงแบบนี้
อืมแม่น
อืม เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม
เฮ็ดฮ้อนๆพี่น้อง ที่ล่ะเออ
อืมฮะ
ฮ้อนอยู่
อืม เฮ้ยเขาจีเบิร์ตติ๊บแล้วนะ
<laughs>
<laughs>
ข้าวเต็มติ๊บ
โสดเนาะ
หืม
อืม
สูตรนี้แซ่บเลยแม่ง
แซ่บมันบ่อืม
ครับ
อืม
ฝากช่องน้องสาวด้วยพี่น้องครับ แม่มสีมากินมักเลาะ ก็เป็นแบบผู้หญิงบ้านๆน่ะ โสด
เห็นหน้าตาแบบนี้ก็เฮ็ดกับข้าวเป็นได้ค่ะเธอโสดแมนเธอโสดโปรโมทน้องแน่
เธอโสด ล้างถ้วยล้างจานไม่ยา
ก็พอเฮ็ดเป็นอยู่อย่าเว้าปานนั้นอืมเดี๋ยวมันบ่ตรงปก
อืม ตรงปกอยู่ข้าง
<laughs>
ของเขาขยันนิสัยดี
แต่ภายนอกอาจจะเบิ่งแบบ ดูเป็นผู้หญิงแรงไหม
คือเขี้ยวแนนปะ
อืมคือเขี้ยวๆแต่บ่เขี้ยวเด้เออแม่นบ่
เขี้ยวอยู่
เอา
เบาเล่นพี่น้อง น้องคนนี้ใส่ดีพี่น้องเห็นโมนัวหัวมนกันนี่ละ
<laughs> เป็นคนมักม่วนบ่เครียด ไม่ชอบอะไรที่แบบ
คลายเครียด
เครียดเบื่อๆ
อีกช่องหนึ่งที่ที่ที่ทำให้คลายเครียดได้คือนี่แหละ น้ำซีมากินมักเลาะ
<laughs> เราไปทั่วที่
อืม
<laughs> ว่าแต่เอิญ เฮาโสดเนาะเฮาลังไปไหม
อืม
บ่ต้องย้านจังซั่นจังซี้
น้องเป็นคนบ้านๆมากินอาหารแบบ
อืม
บ้านเขามีหน่อไม้หลายๆพี่น้องผมลืมบอก
ไปหา
อืม
เด้อข้อยไปหาเอาแบบอยู่เลิกส่ำใดอยู่ป่าใดข้อยก็ไปขุดไปหาเด้
ไปพอกันอยู่ขอนแก่นเอาหน่อไม้ไปสู่
ไปเที่ยวน่าน
โอ้
<laughs> ญาติกันว่าซั่น
อืม อืม เอาครับไปนานครับ
อืม หมดอยู่ไหนหมดอยู่เขาค้อ
อืม
<laughs> หวานหวานเนาะต้มเนาะ
นานนี้มันนานหน่อไม้มันหน่อย
บ่หมดแล้วน้ำท่วมน้ำหน่อไม้ป่าน่ะ
เบิดเบิดแล้วบ่ อืม
แต่ที่เอาไปฝากน่ะจะเป็นหน่อไม้อันนั้นหน่อไม้เชียงใหม่
อืมเนาะ
หน่อไม้ไร่อืม
แซ่บเหมือนกันด้วยหน่อไม้ทำไมอ่ะ
แซ่บอืมหวานได้ต้มน่ะ
อืม
ตำแจ่ว เพราะว่าอันนั้นแบบหน่อไม้ปลูก
ตำแจ่วปลาแดกเป็นโตเนาะ
อยู่สวน
จำบัดนี้
อืม อืม
ตัดเนาะตัดมันใหญ่หนึ่งหน่อยโอ้ย
อืม
เบิดละ โด
อืม อืม เป็นคนกินข้าวแซ่บ เขามากินแล้วนี่
แม่น
กินหลายๆ
โอ้ยเขาว่ามันสาลมเลยเขาเต็มติ๊บเลยพี่น้องนี่มันบอกเลย
อืม
เขาเต็มติ๊บที่เบิดละ ไม่ยาเลี้ยงเลยบ่บ่
เลี้ยงได้บ่น้อ
อืม
อืม
ผู้เบาจะพออย่างได้ผู้เบา
อืม เบิ่งกันก่อนเด้อเบิ่งแยงกันก่อนเด้อ <laughs> เธอต้องเปิดใจเบิ่งฉันก่อน <laughs> อย่าพาตัดสินใจอย่าพาตัดสินฉัน
แบบ
<laughs>
อืมแบบแซ่บไปดีว่ะ
เนาะ
แซ่บบ่แซ่บจนเบิดอ่ะ
อืม เฮาจ่งไว้ให้เพิ่นกินอยู่เด้เนาะ
จงมีอยู่
อืมอืม
บอกมึงใหญ่หนึ่งไป
อืม อืมอันนี้ขออนุญาตมือเด้อ อีกทีหนึ่ง อืม อืม ป้าลูกโดด แสบท้องอยู่เด้ว่าบ่ก็ได้
แซ่บอยู่
แต่ก็แซ่บ แกงแบบนี้บ่ใส่ลูกโดดก็บ่บ่แล้วเนาะ
อืม ผู้ใดมาบ้านนี่ อบอุ่นเบิดพี่น้อง
แม่น เป็นครอบครัวที่อบอุ่นมาก แบบต้อนรับเราดีไม่แบบ ว่าโอ้ยถามสารทุกข์สุขดิบนะคะ เอ็นดู
อืม
อิ่มบ่
อิ่ม อิ่มพอดีอ่ะ
ก็ดีเนาะ
ก็
อืม
ก็สิว่าเขากินโพด
อืมจ้องไอ้นอนกินโปมครับ เนาะเพิ่นสิว่า
เอาพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากด้วยพี่น้องครับฝากช่องน้องสาวแหม่มสีมากินมาเกลาะ ไปเบิ่งแล้วใครเขียนแน่นอนโอ้ย ไปเบิ่งแล้วใครเขียนแน่นอนพี่น้องครับเอาสำหรับมื้อนี้ผมกับน้องสาวขอตัวลาไปก่อนพิมพ์ลาพร้อมนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ